ในฐานะที่เป็นเด็กเนิร์ดเหมือนกันน่ะแล้วก็เคยไปเที่ยวผับแล้วคือการที่เราเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เราชอบแล้วเราควรจะเข้าไปคุยอะไรกับเขาประโยคแรกวะที่มันจะไม่ awkward ด้วย
เออผมกลัวผมกลัวเสลอมาก
ใช่ไหม
กลัวเสลออันนี้กลัวมาก
อาจารย์ให้อาจารย์ตอบอาจารย์ครับลองหน่อย
ถ้าที่ผมเคยได้ยินมาอยู่ใกล้ๆก่อนไม่ต้องมาทำอะไรเลยคุณอยู่ใกล้ๆพอคุณแค่อยู่ใกล้ๆพอแล้วอยู่มันจะค่อยๆเฮ้ยคุณถอดแว่นแล้วคุณดูดีมากนะ
เหมือนเอาจริง
ผมว่าการอยู่ใกล้ๆอ่ะดีอยู่ใกล้ๆไปเรื่อยๆมันจะมันจะมันจะมีมันจะมีจังหวะได้จัด conversation ไม่แนะนำให้ชาร์จแล้วผมคิดว่าประโยคแรกไม่ควรจะเป็นการจีบหรือถามชื่อเลยควรจะเป็นแบบว่าตรงนี้ได้ไหมครับนั่งได้ผมว่ามันเริ่มแค่นี้ก่อนเลยห้ามห้ามคุย
อ่าโอเคโอเค
เข้าใจป่ะตรงนี้นั่งได้ไหมครับเก้าอี้โต๊ะเหลือไหมแล้วก็ยกดื่มพอแค่นี้เราไม่ต้องคุยไม่คุยต่อคือแอชเราเป็นเพื่อนกัน
เหมือนเรามาเที่ยว
ฉันไม่ไม่ได้จีบเธอฉันเป็นเพื่อนเธอพอดีอยู่โต๊ะข้างกันฉันแค่เป็นคน friendly จบแค่นี้ก่อน
เธอเธอมีสองร้อยป่ะ
มีเอาไปสามร้อยเลย
เธอเธอน้ำแข็งเหลือป่ะ
อันนี้ท่าไม้ตายเหมือนกันนะ
ยังไงต้องได้เบอร์แหละ
อันนี้ท่าไม้ตายเหมือนกันนะ
เธอเธอ วันนั้นเธอโซดาหกขวดเธอติดเราอยู่
เอ้ยมันมีมันมีอันนึงก่อนไปถ้าจะทิ้งทวนแบบกะว่าคุยก่อนมีอีกท่าหนึ่งคือคุณต้องเหลือโซดาไว้คุณต้องรู้ว่าเขากินมิกเซอร์อะไรแล้วคุณสั่งไว้ แล้วบอกแล้วคุณก็ให้เขาได้
แล้วสมมุติเราเหลือโซดาอยู่สามขวดแล้วเราบอกว่าผมให้นะครับผมไม่ทานแล้วแล้วเราจะขอ contact เขายังไงอ่ะ
ก็ตอนนี้ได้โอกาสคุยแล้วไง
อ๋อเราอาจจะถามเพิ่มว่า
ก่อนส่งท้ายแล้ว bye bye อย่างน้อยได้ลองทีหนึ่ง one shot
เอ้ยตรงนี้ครับ editor ครับขอเป็นตัดเป็น short นะ boost post ด้วย